สวัสดีค่ะทุกคน คดีของวันนี้เกิดขึ้นที่แจ็คสันวิลล์ในรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แจ็คสันวิลล์เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐฟลอริดา ในปี 2007 แจ็คสันวิลล์เป็นเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 12 ของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นี่จะมีประชากรประมาณ 800,000 กว่าคน แจ็คสันวิลล์มีย่านใจกลางเมืองอยู่ริมแม่น้ำและทะเล เมืองนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของฟลอริดา คดีของวันนี้เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนปี 2005 คดีของวันนี้เป็นคดีของเรจจี้และแครอลซัมเนอร์ แครอลและเรจจี้ซัมเนอร์ในวัย 61 ปี พวกเขาทั้งคู่พบกันครั้งแรกที่โรงเรียนในช่วงมัธยม พวกเขาทั้งคู่ได้เคยแบ่งปันความรักดีๆร่วมกัน แต่มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะจบการศึกษา และต่างก็แยกย้ายไปตามหาความฝันของพวกเขาเอง เรจจี้นั้นเขาเข้ารับราชการในราชนาวี และเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง ส่วนแครอลนั้นเธอได้ทำงานที่การรถไฟ และเธอเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกจบลงด้วยการหย่าร้าง ส่วนครั้งที่สองนั้นสามีคนที่สองของเธอ เขาเป็นคนที่ชอบใช้กำลัง เขาเป็นคนที่ชอบดูถูก และพูดคำหยาบคาย และใช้กำลังทำร้ายร่างกายแครอเป็นประจำ ซึ่งแครอได้ใช้คำสั่งศาลห้ามสามีคนที่สองนี้เข้าใกล้เธออีก เมื่อเวลาผ่านไปอยู่มาวันหนึ่งเขาปรากฏตัวที่บ้านของเธอ เขาได้บุกมาบ้านแครอพร้อมอาวุธปืน และเขายิงแครอถึง 6 นัด แต่แครอนั้นเธอรอดชีวิตมาได้ แต่อดีตสามีของเธอเขาถูกตำรวจไล่ล่า เขาถูกตำรวจไล่ล่าจนเขาจนมุม สามีคนที่สองของแครอเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ลูกสาวของแครอคือลอนดา ลอนดาได้ดูแลแม่ของเธอ หลังจากที่เธอผ่านความเจ็บปวดที่แม่ของเธอต้องเผชิญในตอนนั้น ซึ่งขณะนั้นลอนดาเธอมีอายุแค่ 10 ขวบ แต่ทันทีที่แครอสามารถผ่านเรื่องเลวร้ายในชีวิตไปได้ แครอเธอได้เริ่มกลับไปทำงาน เธอทำงานหลายอย่างเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวคนเดียวในฐานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว กระทั่งเวลาผ่านไป 40 ปีเรจจี้และแครอพวกเขาทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในปี 2000 ขณะนั้นแครอเธอทำงานที่บริษัทเคเบิลทีวี เมื่อมีโทรศัพท์โทรเข้ามาสายหนึ่ง และปลายสายไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือเรจจี้สุดที่รักในอดีตในสมัยโรงเรียนมัธยมของแครอและเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยสำหรับความรักในสมัยมัธยมของพวกเขา ทั้งคู่เริ่มต้นความรักในอดีตอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันยาวนานและมั่นคง 1 ปีต่อมา พวกเขาทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานกัน เรจจี้และแครอพวกเขาทั้งคู่ต่างเกษียณแล้ว และพวกเขาทั้งคู่ได้ตัดสินใจร่วมกันว่าอยากย้ายไปอาศัยที่แจ็คสันวิลล์ฟลอริดา ทั้งคู่คิดว่าการย้ายไปที่ฟลอริดาที่นั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของพวกเขา เรจจี้และแครอพวกเขาเริ่มเตรียมการสำหรับแผนการย้ายบ้านนี้ โดยทั้งคู่ได้ตัดสินใจขายรถยนต์เชฟโรเล็กลามิน่าให้กับทิฟฟานี่โค ทิฟฟานี่นั้นเธอเป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านของพวกเขา ทั้งคู่สนิทและคุ้นเคยกับทิฟฟานี่เป็นอย่างมาก พวกเขาทั้งคู่รู้จักเธอตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก พวกเขาทั้งคู่ปฏิบัติต่อเธอเหมือนเธอเป็นลูกสาวของพวกเขา และเมื่อพ่อของทิฟฟานี่กลายเป็นคนป่วยเดินไม่ได้ เรจจี้และแครอพวกเขาจะคอยให้ความช่วยเหลือครอบครัวของทิฟฟานี่ตลอด เพื่อนบ้านหลายคนต่างบอกว่าพวกเขาปฏิบัติต่อทิฟฟานี่เหมือนเธอเป็นลูกสาวคนหนึ่ง เมื่อทั้งคู่จะย้ายบ้านและต้องการขายรถ และทิฟฟานี่แสดงความต้องการว่าอยากได้รถคันนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจขายให้ทิฟฟานี่ แต่ทิฟฟานี่ไม่มีเงินสด พวกเขาจึงให้เธอผ่อนชำระเป็นรายเดือน เมื่อเรจจี้และแครอย้ายไปฟลอริดา ทิฟฟานี่จะขับรถคันที่เธอผ่อนนี้ไปฟลอริดาเป็นประจำ เพื่อนำเงินไปผ่อนชำระค่ารถ และใช้เวลานั้นร่วมกันกับพวกเขา ทิฟฟานี่จะขับรถนำเงินสดไปจ่ายเองทุกเดือน เพราะเธอต้องการพบเรจจี้และแครอจนกระทั่งต้นเดือนกรกฎาคมปี 2005 ลอนด้าลูกสาวของแครอเธอพยายามหลายครั้งเพื่อโทรติดต่อและส่งข้อความหาแม่และพ่อเลี้ยงของเธอ แต่ไม่มีการตอบรับใดๆ ทั้งจากการโทรและการส่งข้อความ ไม่นานลอนด้าตัดสินใจว่าเธอต้องเดินทางไปแจ็คสันวิลล์ ลอนด้าขับรถกว่า 4 ชั่วโมง เพื่อไปพบแม่และพ่อเลี้ยงของเธอ เพื่อดูให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่มีอะไรที่ผิดปกติ เหตุที่มันผิดปกตินั้น เพราะลอนด้าจะคุยโทรศัพท์กับแครอแม่ของเธอทุกวัน แต่นี่ก็เกือบ 5 วันแล้วที่แม่ไม่โทรหาเธอ และเธอก็โทรติดต่อแม่ไม่ได้ ลอนด้ารู้ได้ทันทีว่าสิ่งนี้มันผิดปกติ และมันได้สร้างความวิตกและกังวลเป็นอย่างมากให้กับเธอ เมื่อลอนด้าขับรถมาถึงบ้านของทั้งคู่ เธอหาแม่และพ่อเลี้ยงของเธอไม่เจอ ลอนด้าตัดสินใจโทรรายงานการหายตัวไปของทั้งคู่ทันที เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาสังเกตว่ารถของเรจจี้และแครอหายไป และประตูหน้าบ้านไม่ได้ล็อก เมื่อเข้าไปสำรวจภายในบ้าน พวกเขาพบอาหารบางส่วนถูกทิ้งไว้บนเตา ดูเหมือนว่าทั้งคู่กำลังทานอาหารกันอยู่ และพวกเขาหายไป เจ้าหน้าที่ยังคงตรวจพบโทรศัพท์มือถือของแครอเธอยังคงเสียบปลั๊กชาร์จไว้อยู่ นี่แสดงถึงความผิดปกติ เพราะแครอไม่เคยออกไปไหนโดยไม่นำโทรศัพท์มือถือออกไปด้วย ทั้งคู่ยังทิ้งมิกกี้สุนัขของพวกเขาไว้ตามลำพัง และที่สำคัญที่สุดยาทั้งหมดของพวกเขาถูกทิ้งไว้ที่บ้าน เรจจี้และแครอนั้นพวกเขาทั้งคู่มีสุขภาพที่ไม่ค่อยดี การออกไปข้างนอกโดยที่ไม่นำยาทั้งหมดไปด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติเป็นอย่างมาก แครอเธอได้รับเคมีบำบัดที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอสำหรับมะเร็งตับ แครอเธอยังป่วยเป็นโรคเบาหวานและโรคกระดูกพรุนอีกด้วย ส่วนเรจจี้นั้นเขาป่วยเป็นโรคเบาหวานและโรคกระดูกพรุนอย่างรุนแรง และเนื่องจากขาที่หักข้างหนึ่งของเรจจี้ทำให้เขาต้องนั่งรถเข็นตลอดเวลา แต่รถเข็นของเรจจี้ถูกทิ้งไว้ที่บ้าน พวกเขาทั้งคู่หายไป ข่าวนี้ได้สร้างความตื่นตระหนกและตกใจ และข่าวนี้ได้รับความสนใจจากช่องข่าวทุกข่าวในอเมริกา เจ้าหน้าที่ได้เริ่มต้นการสอบสวนโดยทันที โดยพวกเขาเริ่มจากภายในบ้าน เจ้าหน้าที่ได้ติดต่อธนาคารเพื่อดูว่ามีการถอนเงินจากธนาคารหรือไม่ เจ้าหน้าที่ได้ออกข่าวและประกาศไปทั่วรัฐฟลอริดาสำหรับรูปพรรณรถที่หายไปของทั้งคู่ 2 วันต่อมาเจ้าหน้าที่ค้นพบรถของทั้งคู่ มันถูกจอดทิ้งไว้ห่างจากแจ็คสันวิลล์เกือบ 50 ไมล์ สภาพรถคือรถไม่ได้ล็อก และที่สำคัญเจ้าหน้าที่ไม่พบกุญแจรถ ข้อมูลสำคัญ เจ้าหน้าที่ธนาคารแจ้งว่าบัตรของพวกเขาทั้งคู่ยังคงใช้งานอยู่ มันถูกใช้เพื่อถอนเงินจากตู้ ATM ตามสถานที่ต่างๆ และกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายที่ใช้บัตร ATM ของทั้งคู่ไว้ได้ และข้อมูลสำคัญ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ธนาคารว่า มีสายหนึ่งโทรเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ธนาคาร พวกเขาแจ้งว่ามีปัญหาในการใช้งานบัตร แต่บัตร ATM นั้นเป็นของเรจจี้ซัมเนอร์ แต่คนที่โทรมาน่าจะอายุประมาณ 20-30 ปี ไม่ใช่คนอายุ 60 ปี และทางธนาคารได้ข้อมูลจากตำรวจเรียบร้อยแล้วว่าเรจจี้และแครอพวกเขาน่าจะถูกลักพาตัว ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารจึงพยายามถามหาแครอแต่ทางปลายสายได้กดตัดสายไป เมื่อได้ข้อมูลตำรวจเริ่มค้นหาว่าโทรศัพท์โทรมาจากจุดใด จากการตรวจเช็คของเจ้าหน้าที่เบอร์ที่โทรเข้าธนาคารนั้น เป็นเบอร์ที่โทรไปบริษัทเช่ารถยนต์ด้วย และรถที่คนร้ายเช่าไปนั้น มันตรงกับรถที่เห็นในกล้องวงจรปิดบางจุดที่ตู้ ATM ด้วย จากการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการเช่ารถยนต์นั้น เป็นเบอร์ของทิฟฟานี่โคลและ GPS ของรถเช่าคันดังกล่าว ได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่โมเตลแห่งหนึ่งในเซาท์แคโรไลนาสองห้องในโมเตลแห่งนั้นถูกเช่าภายใต้ชื่อของทิฟฟานี่ และที่นั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจพบผู้ต้องหา 3 คน ผู้ต้องหาในคดีนี้ทิฟฟานี่โคล ไมเคิลเจมส์แจ็คสัน อลันลินเดลเวตทั้ง 3 คนถูกควบคุมตัวและถูกจับกุมทันที ทิฟฟานี่ให้การยอมรับว่าเธอได้เข้าร่วมในการขโมยของที่บ้านของเรจจี้และแครอจริง แต่เธอไม่รู้ว่าพวกเขาทั้งคู่อยู่ที่ไหน และทิฟฟานี่ยังได้สารภาพว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุในคดีนี้อีกหนึ่งคนคือบรูคเคนนิกสัน เจ้าหน้าที่ตามจับกุมบรูคได้ในที่สุด และเขาให้การรับสารภาพว่าทิฟฟานี่บอกเขาว่าแครอและเรจจี้เคยบอกทิฟฟานี่ว่ายินดีต้อนรับทิฟฟานี่เสมอในบ้านของพวกเขา และบอกเธอว่าประตูบ้านของพวกเขาเปิดรับเธอเสมอและตลอดเวลา ทิฟฟานี่อายุ 20 ปี และแฟนของเธอไมเคิลเขาอายุ 23 ปี ทิฟฟานี่และไมเคิลพวกเขาเดินทางไปแจ็คสันวิลล์เพื่อนำเงินค่าผ่อนรถไปให้เลจจี้และแครอลเมื่อไปถึงเลจจี้และแครอลได้เชิญให้ทิฟฟานี่และไมเคิลให้ทั้งคู่นอนค้างที่บ้านของพวกเขาได้ และในคืนนั้นหลังเลจจี้และแครอลเข้านอน ไมเคิลได้เริ่มแผนการชั่วร้ายของเขา เขาเดินสำรวจบ้านซัมเนอร์ ไมเคิลได้จดบันทึกข้าวของทั้งหมดในบ้านของคู่สามีภรรยาซัมเนอร์ และทิฟฟานี่และไมเคิลพวกเขาเริ่มวางแผนการปล้น ในตอนแรกนั้นไมเคิลคิดว่าจะบุกเข้าไปในบ้านเพื่อขโมยของในขณะที่ทั้งคู่ออกไปนอกบ้าน แต่แผนการชั่วร้ายนี้ได้พัฒนาไปสู่การปล้นและการฆาตกรรมทั้งคู่ ตอนแรกนั้นพวกเขาคิดว่าจะฉีดยาพิษทำให้ทั้งคู่เสียชีวิต แต่แล้วแผนการฆาตกรรมก็เปลี่ยนไป อลันได้เช่ารถเพื่อขับไปแจ็คสันเขาได้ไปพบบรูคนิกสันวัย 18 ปี เพื่อนของเขา อลันเขาได้บอกกับบรูคว่าเขามีแผนการจะปล้น แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรไว้ พวกเขาทั้ง 4 คนได้ขโมยพลั่วจากแถวๆบ้าน แล้วพวกเขาขับรถไปที่จอร์เจีย พวกเขาทั้งสี่ได้ขับเข้าไปในพื้นที่ป่า ลึกเข้าไป ขับลึกเข้าไป และพวกเขาหยุดช่วยกันขุดหลุมลึก 6 ฟุต กว้าง 4 ฟุต ผู้ชาย 3 คนช่วยกันขุดหลุม ขณะที่ทิฟฟานี่เธอช่วยถือไฟฉาย พวกเขาซื้อถุงมือแบบใช้แล้วทิ้ง เทปพันพลาสติก และปืนปลอม เวลาประมาณ 4 ทุ่ม ทั้ง 4 คนขับรถเช่ามาที่บ้านของเลจจี้และแครอล ทิฟฟานี่และไมเคิลพวกเขาทั้งคู่รออยู่ด้านนอกในรถ ขณะที่อลันและบรูคเดินเข้าไปเคาะประตูหน้าบ้าน แครอลเดินมาเปิดประตูบ้าน อลันและบรูคทั้งคู่บอกว่าต้องการยืมใช้โทรศัพท์ เพราะรถของพวกเขามีปัญหา แครอลเป็นคนแก่ที่มีจิตใจดี และเธอมองโลกในแง่ดีเกินไป แครอลต้องการช่วยเด็กหนุ่มทั้งคู่ แครอลจึงให้พวกเขาเข้ามาใช้โทรศัพท์ภายในบ้าน ทันทีที่ทั้งคู่เข้ามาในบ้านได้ พวกเขาถือปืนปลอมและจี้ไปที่แครอลและเลจจี้ทันที เลจจี้นั้นตอนนั้นเขาแต่งตัวในชุดนอนเพื่อเตรียมเข้านอนเรียบร้อยแล้ว เลจจี้และแครอลพวกเขาต่างหวาดกลัวเป็นอย่างมาก พวกเขาอ่อนแอเกินกว่าจะต่อสู้กับคนหนุ่ม เนื่องจากทั้งคู่มีปัญหาด้านสุขภาพ และทั้งคู่ก็แก่มากแล้วด้วย ทั้งคู่จึงให้ความร่วมมือทุกอย่าง แครอลบอกเด็กหนุ่มทั้งคู่ว่า พวกเขาสามารถเอาอะไรทุกอย่างไปได้เลย พวกเขาจะให้ทุกอย่างในบ้าน แต่ขอร้อง ขอร้องอย่าทำอันตรายพวกเราเลย เลจจี้และแครอลพวกเขาทั้งคู่ถูกพันด้วยเทปพันสายไฟที่ข้อมือ และถูกปิดตา อลันได้โทรหาไมเคิลและทิฟฟานี่ที่รออยู่ด้านนอก ไมเคิลเดินเข้ามาในบ้าน เขาเริ่มค้นหาสมุดธนาคารและบัตร ATM ของเลจจี้และแครอลและไมเคิลเขายังได้หยิบเหรียญกล้าหาญของเลจจี้ไปด้วย จากนั้นพวกเขาใช้ปืนปลอมจี้ให้เลจจี้และแครอลเดินไปขึ้นรถ พวกเขาขับรถไปที่ป่า ตรงไปที่หลุมที่พวกเขาขุดไว้ล่วงหน้า บรูคได้ให้การต่อว่า เมื่อพวกเขาเปิดท้ายรถเลจจี้และแครอลทั้งคู่หลุดจากเทปพันสายไฟ และทั้งคู่จับมือกันไว้แน่น ไมเคิลได้สั่งบรูคให้ปิดตาพวกเขาด้วยเทปพันสายไฟอีกครั้ง โดยบอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะเห็นดวงตาของพวกเขา หลังจากนั้นไมเคิลได้บังคับให้แครอลและเรจจี้ออกมาจากท้ายรถ พวกเขาได้ถามรหัสบัตร ATM ของทั้งคู่ และยังได้ถอดเครื่องประดับบางส่วนของแครอลออก หลังจากนั้นพวกเขาได้ผลักแครอลและเรจจี้ลงไปในหลุม เรจจี้และแครอลพวกเขาถูกฝังทั้งเป็น หลังจากฝังคู่สามีภรรยาซัมเนอร์แล้ว พวกเขาได้ขับรถของเรจจี้และแครอลไปจอดทิ้งไว้ ก่อนทิ้งรถ พวกเขาได้เริ่มทำความสะอาดด้านในของรถ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็กลับมาที่บ้านของทั้งคู่ เพื่อขโมยคอมพิวเตอร์และของมีค่าอื่นๆ ก่อนที่พวกเขาจะหนีไปกบดานที่โมเตล พวกเขาดูมีความสุขและไม่ได้สำนึกใดๆ พวกเขาได้ถ่ายรูปกับเงินสด และทรัพย์สินมีค่าต่างๆ ที่ขโมยมาจากบ้านของครอบครัวซัมเนอร์ แม้กระทั่งไวน์ที่ขโมยมาก็เอามาถ่ายรูปโชว์ พวกเขาถ่ายรูปอวดเงินสด และดื่มฉลองกันอย่างมีความสุข ภายหลังทั้งหมดถูกจับกุม เจ้าหน้าที่ตรวจพบกุญแจรถของแครอลและเอกสารทางการเงินของเรจจี้และแครอลคดีนี้บรูคนิกสันอายุ 18 ปี เป็นคนเดียวที่รับสารภาพ เขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกอย่าง และเขายังพาเจ้าหน้าที่ไปที่พวกเขาฝังเรจจี้และแครอลลงไป เจ้าหน้าที่เร่งขุดดินทันที พวกเขาพบร่างของเรจจี้และแครอลพวกเขาหมอบอยู่ใต้ดิน มันเป็นภาพที่หดหู่สำหรับเจ้าหน้าที่มาก ทั้งคู่สวมกอดกันไว้แน่น และมือของทั้งคู่จับกันไว้แน่น จากการชันสูตรศพ ทั้งคู่สูดดมสิ่งสกปรกเข้าไปจำนวนมาก และที่สำคัญที่สุด พวกเขาขาดอากาศหายใจ บรูคได้ให้การกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมว่าเขาช่วยขุดหลุมจริง แต่เขาเพิ่งรู้ในวันรุ่งขึ้นว่าแผนการนี้ไม่เพียงแค่ปล้นคู่สามีภรรยาผู้ชรา แต่ยังต้องฝังพวกเขาทั้งเป็นอีกด้วย ทิฟฟานี่ให้การปฏิเสธในคดีนี้ ทิฟฟานี่อ้างว่าหลุมนั้นเธอคิดว่าขุดขึ้นมาเพื่อซ่อนของที่พวกเขาขโมยมา แต่บรูคกล่าวว่าทิฟฟานี่โกหก ทิฟฟานี่เธอรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น บรูคให้การต่อว่าทิฟฟานี่เป็นตัวหลักในการพาพวกเขาไปฆาตกรรมเรจจี้และแครอลทิฟฟานี่ยังบอกตารางเวลาของคู่สามีภรรยาชราให้ทั้งสามคนได้รับรู้ด้วย และเธอก็รู้ด้วยว่าพวกเขาทั้งคู่จะกลับบ้านเวลาไหน คดีนี้ผู้ต้องหาทั้ง 4 คนถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม ลักพาตัว และลักทรัพย์ ในศาลลูกสาวของแครอลคือลอนด้า เธอขอให้ศาลไม่ตัดสินประหารชีวิตอลันและบรูค เธอให้การว่าวัยรุ่นทั้งสองคนถูกไมเคิลหลอกใช้ ลอนด้าแจ้งต่อศาลว่าพวกเขายังเด็กเกินไป 18 ปีในตอนนั้น ลอนด้าได้แจ้งต่อศาลว่ามีผู้เสียชีวิตไปแล้วสองรายคือแม่และพ่อเลี้ยงของเธอ เธอไม่ต้องการให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก ลอนด้าได้กล่าวว่าฉันรู้อยู่ในใจว่าแม่และเรจจี้ของฉัน พวกเขารู้สึกแบบเดียวกันกับฉัน คดีนี้บรูคนิกสันอายุ 18 ปีรับสารภาพในคดีฆาตกรรม และเขาตกลงให้การเป็นพยานต่อศาลบรูคนิกสันถูกตัดสินจำคุก 45 ปี ไมเคิล เจมส์ แจ็คสัน อายุ 23 ปี ถูกตัดสินประหารชีวิต อลัน ลินเดลเวตอายุ 18 ปี ถูกตัดสินประหารชีวิต การพิจารณาคดีของทิฟฟานี่โคเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมปี 2007 ทิฟฟานี่ให้การปฏิเสธเรื่องการฆาตกรรมคู่สามีภรรยา เธอให้การว่าเธอไม่ได้เป็นคนฆาตกรรม แต่ภายใต้กฎหมายของรัฐฟลอริดาบุคคลที่มีส่วนร่วมในการก่อคดีอาชญากรรม มีความผิดเช่นเดียวกับผู้ก่ออาชญากรรมโดยตรง แม้พวกเขาไม่ได้เป็นคนลงมือกระทำอันนี้จะบอกทุกคนนิดนึงนะคะว่ากฎหมายแต่ละรัฐของประเทศอเมริกาเขาจะไม่เหมือนกันนะ บางรัฐก็ได้ยกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้วนะคะ เหลือแต่ติดคุกตลอดชีวิต แต่ละรัฐกฎหมายเขาจะไม่เหมือนกัน คดีนี้ทิฟฟานี่อ้างว่าทิฟฟานี่ถูกไมเคิลแฟนหนุ่มของเธอหลอกใช้ ทิฟฟานี่ได้กล่าวช่วงหนึ่งว่าฉันไม่ได้ร้องขอความยุติธรรม แต่ฉันร้องขอความเมตตา ฉันร้องขอความเมตตาที่หลายคนยินดีเมตตาต่อฉัน การร้องขอความเมตตาของทิฟฟานี่ไร้ผล คณะลูกขุนใช้เวลาเพียง 90 นาทีในการพิจารณาคดี ทิฟฟานี่โคอายุ 20 ปี ถูกตัดสินประหารชีวิต ทิฟฟานี่เป็นผู้หญิงที่อายุน้อยคนที่ 3 ที่รอการประหารชีวิตในประเทศสหรัฐอเมริกา รอนด้าลูกสาวของแครอได้กล่าวขอบคุณหลังทราบผลการตัดสิน และเธอได้กล่าวถึงแม่ของเธอคือแครอและพ่อเลี้ยงคือเรจจี้ว่า สิ่งที่แม่และพ่อเลี้ยงของเธอต้องการคือ ใช้เวลาที่เหลือในบั้นปลายชีวิตแล้วของพวกเขาในการร่วมกันดูแลเอาใจใส่ ความรักที่ทั้งคู่เคยทำขาดหายไปในช่วงมัธยม ตอนนี้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันในสุสานของครอบครัวซัมเนอร์ และพวกเขาทั้งคู่จะได้พักผ่อนด้วยกันตลอดไป นี่คือทั้งหมดของคดีนี้ แล้วพบกันใหม่ในคดีถัดไป ไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดหรอก แต่ขอให้ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำ